กราบสวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบที่เคารพรักทั่วประเทศ คลิปนี้ผมมากราบขอโทษท่านนางสาวแพทองธารชินวัตรท่านนายกรัฐมนตรี ที่วันที่ สิบแปด มิถุนายนกับผมได้ก้าวล่วงท่านด้วยถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมประพฤติตนไม่สมควรใช้กิริยาวาจาไม่สมควร วันนี้ผมมากราบขอโทษท่านจากใจและ ยังคงปรารถนาดีจากหัวใจ ต่อตัวท่านและครอบครัวของท่านที่ท่านและครอบครัวของท่านได้สร้างคุณูปการประโยชน์สิ่งดีๆให้กับประเทศชาติมามากมาย ผมต้องกราบขอโทษจากใจ และพร้อมสำนึกผิด ที่เป็นแบบอย่างไม่ดีในฐานะวันนั้นที่ผมคิดไต่ตองไม่ถ้วนทีเป็นข้าราชการเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านเป็นแบบอย่างไม่ดีผมขอน้อมรับผิดและขอกราบขอโทษท่านอย่างสูง ผมพร้อมที่จะใช้สื่อกระบอกเสียงของผมต่อจากนี้เป็นสื่อกระบอกเสียงช่องทางดีๆเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติช่วยงานต่อรัฐบาลและทางการ เพื่อเป็นสิ่งดีๆให้เกิดประโยชน์ต่อแผ่นดินประเทศชาติต่อๆไปคลิปนี้นะครับผมขอกราบประทานและขอโทษจากใจของผมคนนี้นะครับ ต่อครอบครัวของท่านตลอดจนท่านนางสาวแพทองธารชินวัตรด้วยความเคารพอย่างสูงจากใจจอนนี่มือปราบครับด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ